มาถึงเรื่องราวของข่าวเด่นของอุบลวันนี้ครับต่อเนื่องจากที่ผมนำเสนอไปนะครับ จากเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเป็นเรื่องราวของสาว ไฮโซ600ล้านครับตอนนี้มีความคืบหน้า ทางด้านศาลเองก็มีการออกหมายจับและก็ตำรวจเองก็มีการประสานไปทางเวียดนามนะครับเพื่อที่จะให้ส่งตัว สาวไฮโซ600ล้านที่ว่านี้ครับและก็มีการออกชื่อจริงนามสกุลจริงแล้วนะครับรวมทั้งการเปิดเผยหน้าตาด้วยครับ เราไปดูกันนะครับจากทางด้านมติชนและก็เมเนเจอร์ออนไลน์ครับแต่ว่าข่าวจากทีวีนี่บอกว่าบอกนามสกุลแล้วนะครับแต่ว่าสื่อของเรายังบอกเพียงแค่ชื่อนะครับยังไม่บอกนามสกุลครับ เริ่มต้นจากทางด้านมติชนบอกว่าเตรียมประสานตำรวจเวียดนามส่งตัวไฮโซฟองน้ำกลับไทยครับหลังจากที่หลบหนีคดีโกง500ล้านมติชนใช้คำว่า500ล้านแต่ ทางด้านสื่ออื่นใช้คำว่า600ล้านครับ เมื่อวานนี้ครับผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าจากกรณีที่ผู้เสียหายออมเงินบ้านฟองน้ำทยอยเข้าแจ้งความกับตำรวจสภอ.เมืองอุบลราชธานีและก็พื้นที่ใกล้เคียงนะครับเพื่อดำเนินคดีกับนางสาวปิยธิดา อันนี้คือชื่อจริงนะครับนามแฝงคือฟองน้ำ และก็ขณะเดียวกันสื่อทีวีบอกนามสกุลด้วยนะครับว่านามสกุลอะไรครับนะฮะแต่ว่าเราเองก็เอาเป็นว่าอย่างนี้ยึดตามสื่อสิ่งพิมพ์ไปก่อนนะฮะนางสาวปิยธิดานะครับแต่ว่าทางทีวีประกาศแล้วว่านามสกุลอะไรนะครับอายุ25ปีและบอกว่าเป็นไฮโซสาวอุบลราชธานีไม่รู้ว่าไฮโซนี่คือเขาวัดประเมินจากอะไรเรียกว่าไฮโซและคนไหนเป็นโลโซคนไหนเป็น <laughs> คนธรรมดานี่ไม่รู้ว่าเขามีหลักเกณฑ์อย่างไรนะฮะในการเรียกกันอย่างผมนี่จะเป็นไฮโซได้ไหมเราเป็นได้เพียงแค่ไฮโลหรือว่าโลโซนะครับ โกงเงินกว่า500ล้านได้เชิญชวนผู้สนใจลงทุนออมเงินกับบ้านฟองน้ำโดยจะให้ผลตอบแทนเป็นกำไรร้อยละ 5% ต่อ15วัน 10% ต่อ30วันทำมานานกว่า2ปีครับจนมีผู้หลงเชื่อทั้งในจังหวัดอุบลราชธานีกรุงเทพมหานครรวมผู้ที่เสียหายลงทุนกว่า500ล้านบาทแต่ว่าสุดท้ายไปไม่รอดปิดบ้านออมเงินหลบหนีครับความคืบหน้าล่าสุดครับพันตำรวจเอกชาญชัยอินนรานะครับผู้กำกับฝ่ายสืบสวนของสภอ.เมืองอุบลราชธานีเรานะครับเปิดเผยบอกว่านางสาวปิยธิดาหรือว่าน้องฟองน้ำอายุ25ปีที่ว่านี้ครับ ตอนนี้นะครับ ทางด้านศาลได้มีการอนุมัติหมายจับแล้วนะครับฉบับที่ 277/65 ลงวันที่24มิถุนายนในข้อหาฉ้อโกงประชาชนนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่พี่น้องป้องปายนะครับโฆษณาหรือประกาศให้ปรากฏต่อประชาชนหรือกระทำด้วยประการใดๆนั้นจากการตรวจสอบ จากตำรวจตรวจคนเข้าเมืองพบว่านะครับ มติชนรายงานออกมา น่าจะเป็นเพียงแค่ฉบับเดียวครับ บอกว่าน้องฟองน้ำหลบหนีไปยังประเทศเวียดนามครับโดยผ่านทางด้านสนามบินสุวรรณภูมิเมื่อบ่ายของวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ บ่ายของวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมาก็คือบ่ายวันอังคารที่ผ่านมาแต่ว่าเรานำเสนอข่าวไปนี้ ตอนช่วงน่าจะเป็นกลางสัปดาห์ที่แล้วครับนะฮะหลบหนีไปแล้ว โดยทางด้านพันตำรวจเอกชาญชัยอินนรานะครับผู้กำกับฝ่ายสืบสวนของ ตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีก็เปิดเผยบอกว่าทางชุดสืบสวนจะได้ประสานส่งหมายแดงเพื่อขอให้ตำรวจเวียดนามนะครับได้ตรวจสอบที่อยู่ของนางสาวปิยธิดาหรือว่าน้องฟองน้ำนะครับให้ไว้กับเจ้าหน้าที่ตม.ของเวียดนามว่าอยู่ที่ไหนคาดว่าหมายแดงจะยังไม่ไปถึงประเทศเวียดนามอาจจะยังไม่เข้าระบบแต่หากพบเจอก็หากขอให้จับตัวส่งกลับมาดำเนินคดีที่ประเทศไทยครับแต่ นะฮะแต่ ปัจจุบันนี้ประเทศเวียดนามยังไม่มีสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนกับประเทศไทยครับนี่คือข้อจำกัดนะครับ คดีดังกล่าวนี้จะมีอายุความอยู่15ปีครับนับตั้งแต่วันที่17มิถุนายน2565จนถึงนู่นแหละครับวันที่17มิถุนายน2580ทีนี้ข่าวมีความสับสนเล็กน้อยครับเพราะว่ามติชนรายงานบอกว่าน้องชายก็คือคนที่ชื่อเตอร์นะครับกับน้องสะใภ้นะครับ ยังไม่ได้ออกเดินทางออกนอกประเทศแต่อย่างใดแต่ยังคงอยู่ภายในประเทศในขณะที่ทางด้าน เมเนเจอร์ออนไลน์รายงานบอกว่าทั้ง3คนนี้ออกนอกประเทศไปแล้วครับ ทางนี้เจ้าที่ตำรวจมีหมายจับนางสาวปิยธิดาหรือว่าน้องฟองน้ำเพียงแค่คนเดียวว่างั้นครับนี่จากทางด้านมติชนนะครับ ทีนี้เราไปที่ทาง เมเนเจอร์ออนไลน์ครับเมเนเจอร์ออนไลน์นี้คือเปิดเผยโฉมหน้าเลยครับ เปิดเผยโฉมหน้าของนางสาวปิยธิดาเลยครับเราไปดูหน้าตานะฮะนี่คือหน้าตาของนางสาวปิยธิดาหรือว่าไฮโซฟองน้ำนะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับเปิดเผยโฉมเลยครับและก็มีการออกอนุมัติขออนุมัติหมายจับด้วย โดยทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์บอกว่าจากกรณีที่ผู้เสียหายออมเงินบ้านฟองน้ำนับร้อยรายนะครับทยอยเข้าแจ้งความต่อเจ้าที่ตำรวจสภอ.เมืองอุบลและก็พื้นที่ใกล้เคียงเพื่อดำเนินคดีกับนางสาวปิยธิดาและก็มติชนบอกเพียงแค่นางสาวปิยธิดาและก็ไม่มีใบหน้าด้วยแต่ว่าเมเนเจอร์ออนไลน์ครับบอกชื่อจริงนามสกุลจริงเลยครับนั่นคือนางสาวปิยธิดานามสกุลอุปริวงศ์ครับ อุปริวงศ์ชื่อเล่นว่าฟองน้ำนะครับอายุ25ปีครับ นอกจากจะบอกชื่อจริงนามสกุลจริงแล้วนะครับยังเปิดเผยโฉมหน้าของน้องฟองน้ำด้วย แล้วก็บอกว่าทำตัวเป็นสาวไฮโซสาวชาวจังหวัดอุบลราชธานีเชิญชวนมาลงทุนออมเงินโดยให้ผลตอบแทนเป็นกำไรร้อยละอันที่เราว่าไปแล้วนะครับและก็มีคนที่มาร่วมลงทุนกว่า400รายนะครับเป็นยอดเงินกว่า600ล้านมติชนบอกว่า500ล้านนะครับแต่ว่าเมเนเจอร์ออนไลน์และก็หลายฉบับตรงกันบอกว่า600ล้าน ล่าสุดนี้ศาลจังหวัดอุบลราชธานีครับได้มีการ อนุมัติหมายจับนางสาวปิยธิดานะฮะ นามสกุลจริงนะฮะก็คืออุปริวงศ์นะครับ ในข้อหาฉ้อโกงประชาชนที่เรากล่าวไปแล้วเมื่อครู่นี้ครับนอกจากนี้หลังจากที่ผู้เสียหายติดตามไปบ้านญาตินะครับทางด้านผู้เสียหายนี่ติดตามไปบ้านญาติหรือว่าคนรู้จักนางสาวฟองน้ำนะครับก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงว่าก่อนอื่นน้ำน้อมรับทุกอย่างที่ผิดพลาดน้ำขอโทษทุกคนน้ำไม่เคยหนีไปไหนน้ำไม่เคยมีเจตนาโกงใครไม่เคยทำสิ่งที่ไม่ดีไม่เคยนำเงินของใครไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันที่ผมเคยนำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ และก็ขอร้องอย่าให้ผู้เสียหายนี้ลามปามไปถึงครอบครัวครับทีนี้เราไปดูบ้านของทางด้านน้องฟองน้ำทีนี้ครับที่เขา นำนี่ฮะนี่คือบ้านของน้องฟองน้ำนะครับ ซึ่งก็เป็นบ้านหรูแล้วครับเป็นบ้านหรูเลยนะครับ โดยทางด้านผู้เสียหายซึ่งก็นำโดยนางสาวภัคมลปักสำโรงอายุ32ปีได้ออกติดตามตัวนางสาวปิยธิดาหรือว่าน้องฟองน้ำและก็นายวุฒินันท์หรือว่าน้องเตอร์ครับอายุ23ปีและก็นางสาวเพ็ญนุภาหรือว่าน้องออยอายุ23ปีซึ่งก็เป็นน้องชายและก็น้องสะใภ้โดยไปตามหานะครับตามบ้านพักญาติบ้านพักในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในเขตตำบลขามใหญ่ครับแต่ก็ไม่พบมีเพียงแค่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยแจ้งว่าเจ้าของบ้านได้ให้คนมาขนของออกไปตั้งแต่วันที่19มิถุนายนและก็ยังไม่เห็นกลับมาเลยและก็มีตำรวจหลายหน่วยงานเข้ามาตรวจสอบบ้านหลังดังกล่าวด้วยก็คือบ้านที่ปรากฏในภาพตอนนี้ครับแต่ว่าใน Facebook Live ไม่มีนะครับ ด้านนางสาวเก๋นามสมมติตามท้องเรื่องครับ เป็นญาติสนิทของนางสาวปิยธิดาที่เคยไปมาหาสู่กันนะครับเปิดเผยบอกว่าก่อนหน้านี้น้องฟองน้ำหรือว่า นางสาวปิยธิดาและก็ทางด้าน นายเตอร์นะครับน้องชายนี้พักอยู่บ้านหลังเดียวกันกับตนครับแต่ต่อมาทั้งหมดย้ายออกไปซื้อบ้านหรูซึ่งก็อยู่ไม่ไกลกันกลับมาหาบ้างก็เป็นเพียงแค่ครั้งคราวเท่านั้นครับนะฮะ โดยทางด้านนางสาวเก๋บอกว่านอกจากตนจะเป็นญาติกับนางสาวปิยธิดาแล้วตนเองยังเป็นผู้เสียหายที่นำเงินกว่า3ล้านบาทนะครับมาลงทุนกับน้องฟองน้ำด้วยโดยที่ตนเองไม่ทราบมาก่อนว่านางสาวปิยธิดาได้ไปโกงลูกออมเอาไว้ด้วยครับเพราะตนเองก็มาทราบพร้อมกับทุกคนเมื่อวันที่16มิถุนายนที่ผ่านมาว่านางสาวปิยธิดาได้หลบหนีไปแล้วครับ ตามข่าวนี้บอกว่าหลบหนีไป ทางสนามบินสุวรรณภูมินะครับจากมติชนตั้งแต่วันที่ 21 มิถุนายนนะครับบอกว่าหลบหนีไปทั้ง3คนนะครับ แต่ว่าออกหมายจับเพียงแค่คนเดียวครับ ทำให้ตนเองก็ต้องหาเงินไปใช้หนี้เช่นเดียวกันและก็หลังจากที่นางสาวปิยธิดาหลบหนีก็ติดต่อไม่ได้เลยนะครับบรรดาลูกออมที่ต้องการเงินคืนก็ตามหานางสาวปิยธิดาที่บ้านตนของตนเช่นเดียวกันบางรายก็มาแบบสุภาพเรียบร้อยเหมือนคุณนพรนี่แหละแต่ว่าบางรายก็บุกรุกเข้ามาภายในบ้านของตนจนกระทั่งรู้สึกว่าตัวเองไม่ปลอดภัยครับทั้งที่ตนเองก็ไม่มีส่วนรู้ส่วนเห็นกับการโกงแต่ประการใดมิหนำซ้ำตัวเองก็สูญเสียเงินตั้ง3ล้านเช่นเดียวกันครับ ทางด้านผู้สื่อข่าวก็สอบถามเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงกับนางสาวปิยธิดาก็ได้รับการเปิดเผยบอกว่านายเตอร์นะครับน้องชายนี่เป็นคนที่น่ารักมีมารยาทนะครับแต่อาจจะเสียเพราะคนในครอบครัวบางคนว่าแล้วก็เสี่ยงตาดูรูปของทางด้านน้องฟองน้ำเล็กน้อยครับทำให้ต้องเป็นเรื่องแบบนี้ครับและก็ที่ผ่านมานี่นางสาวปิยธิดานายเตอร์และก็แฟนสาวจะมีรถหรูคันสวยๆมาส่งที่บ้านเป็นระยะระยะเปลี่ยนรถบ่อย คุณนพรว่าเปลี่ยนรถบ่อยแล้วแต่ว่ายังสู้น้องฟองน้ำไม่ได้แล้วก็รถยังไม่หรูเท่ากับน้องฟองน้ำนะครับ ส่วนเรื่องการออมเงินในเพื่อนบ้านทราบกันมานานแล้วมีหลายคนตามหาหลายครั้งแต่ก็ไม่เป็นข่าวแบบนี้ครับ ขณะที่ชุดสืบสวนที่ติดตามคดีนี้แจ้งเบาะแสล่าสุดบอกว่านางสาวฟองน้ำน้องชายน้องสะใภ้ได้หลบหนีไปยังประเทศเวียดนามผ่านสนามบินสุวรรณภูมิเมื่อวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมาครับ แต่ว่าไม่ได้แจ้งเบาะแสเหมือนกับมติชนนะครับมติชนบอกว่า ออกหมายจับเฉพาะน้องฟองน้ำครับ และก็ ทางด้านมติชนเองดูเหมือนว่าไม่ได้แจ้งบอกว่าน้องชายน้องสะใภ้นี่หลบหนีนะครับแต่ว่าเมเนเจอร์ออนไลน์บอกว่าหลบหนีทั้ง3คนผ่านสนามบินสุวรรณภูมินี่ตรงกันนะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่ เรียกว่าเป็นข่าวเด่นของอุบลในเช้าของวันนี้นะครับนะฮะไปดูเนี่ยทางด้านผู้เสียหายก็ตามไปที่บ้านหรูของน้องฟองน้ำนะครับ ตอนนี้ ทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์รายงานเลยครับบอกทั้งชื่อจริงนามสกุลจริงครับบอกชื่ออีกนิดหนึ่งก็แล้วกันนะฮะน้องฟองน้ำนี้นามชื่อจริงก็คือนางสาว เดี๋ยวนะฮะนางสาวปิยธิดาอุปริวงศ์นะครับอายุ25ปีส่วนน้องชายที่บอกว่าเป็นคนที่มีมารยาทดีนิสัยเรียบร้อยนี่ชื่อว่านายวุฒินันท์นะครับ หรือว่านายเตอร์และก็มีแฟนสาวก็คือน้องออยนางสาวเพนนุภาครับ ตอนนี้รายงานบอกว่า3คนนี้หลบหนีไปที่ประเทศเวียดนามแล้วครับและก็ให้คนมาขนหม้อแหกแต่กระโปออกจากบ้านหลังดังกล่าวนะครับอยู่ที่ตำบลขามใหญ่นี่ครับ นี่ก็เป็นเรื่องแรกที่นำมาเล่าสู่กันฟังในเช้าของวันนี้นะครับ ในเช้าของวันนี้ครับ ทีนี้ข่าวเด่นของอุบลเราในเช้าวันนี้ไม่ได้มีเพียงแค่นี้ครับยังมีข่าวอีกตามมาครับไปดูฮะข่าวที่ตามมาครับ ก่อนหน้านี้ถ้าเผื่อใครติดตามข่าวนะครับ ใครที่ติดตามข่าวจะพบว่ามีข่าวของ องค์กรนักศึกษาของมข.บ้างของมช.บ้างนะครับของจุฬาบ้างครับ มาวันนี้มีข่าวขององค์กรนักศึกษาของม.อุบลครับนะฮะ ปรากฏว่าองค์การนักศึกษาม.อุบลได้ประกาศครับนะฮะจะไม่มีการพิธีกราบไหว้หมอบกราบในพิธีไหว้ครูหรือว่าบายศรีสู่ขวัญครับถือว่าคนเราต้องเกิดมาต้องเสมอภาคกันเท่าเทียมกันต้องไม่ต้องหมอบกราบกันเหมือนกันครับแน่นี่องค์การนักศึกษาม.อุบลครับประกาศอย่างนี้เลยนะครับ เราไปดูข่าวนี้กันนะครับจากทางด้าน Manager ออนไลน์ครับ โดยเพจองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับได้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับระบุข้อความว่ายกเลิกครับการหมอบกราบงานพิธีไหว้ครูและก็บายศรีสู่ขวัญโดยยกเลิกการหมอบกราบเปลี่ยนเป็นการไหว้นะครับองค์การนักศึกษา มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีมีนโยบายส่งเสริมความเสมอภาคสิทธิความเท่าเทียมที่แฝงไปด้วยความเคารพให้เกียรติซึ่งกันและกันไม่ใช่การหมอบกราบที่สะท้อนถึงระบบไพร่ทาสเหมือนกันครับในสังคมไทยเพราะทุกคนมีคุณค่าเท่าเทียมกันควรให้เกียรติซึ่งกันและกันครับ โดยในวันที่ 30 มิถุนายนนี้ครับขอเชิญชวนนักศึกษาชั้นปีที่ 1 เข้าร่วมพิธีไหว้ครูบายศรีสู่ขวัญณอาคารเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาน้องๆอย่าลืมทานข้าวมานะครับและก็ขอให้มีการยกเลิกการหมอบกราบเป็นการไหว้แทนครับนะฮะนี่เป็นการประกาศนะครับแล้วก็มีการทำ ภาพ กราฟิกอินโฟนะฮะบอกว่าประกาศยกเลิกการหมอบกราบงานพิธีไหว้ครูบายศรีสู่ขวัญเปลี่ยนเป็นการไหว้นะครับจากองค์การนักศึกษาของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับก็แจ้งมานะครับถ้าเผื่อใครหมอบกราบก็แสดงว่ายังนิยมความเป็นไพร่ความเป็นทาสอยู่นะครับคนเราเกิดมาต้องเสมอภาคกันขอประกาศยกเลิกการหมอบกราบเปลี่ยนเป็นไหว้แทนนะครับเพื่อให้เกิดความเท่าเทียมกันนี่องค์การนักศึกษาเขาว่าอย่างนี้ครับ ไปถึงทางด้านผู้ ที่อุปถัมภ์รายการอย่างเป็นทางการนะครับเพื่อเผื่อใครที่มีรถมีราต้องการหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ตรงไปที่นี่ครับอุบลเซอร์วิส 1997 ถนนคลังอาวุธนะครับซึ่งเขามีเครื่องมือครบครันทันสมัยความพร้อมนี้เทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง 30% มีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายห้องพักลูกค้า OR ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านนะครับทานกาแฟสดและก็มีห้องให้นั่งพักนะครับแม่เย็นฉ่ำทั้งภายในและก็ภายนอกก็โปร่ง แล้วแต่อัธยาศัยครับ แล้วก็ยังมีการรับอัปเกรดรถของคุณเป็นการเพิ่มสมรรถนะ และก็ความปลอดภัยให้แก่รถของคุณด้วยอะไหล่และก็ชิ้นส่วนระดับโลกครับ ไม่พอนะครับ ยังมีการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง LPG และก็ CNG ครับ ถ้าเผื่อสู้กับราคาน้ำมันไม่ไหวนะครับ ก็ไปติดตั้งแก๊สได้ที่อุบลเซอร์วิส 1997 และก็ล่าสุดนี้อุบลเซอร์วิสได้มีการประกาศเพิ่มการให้บริการเป็นตรอนะครับ สถานตรวจสภาพรถเอกชนอุบลเซอร์วิส 1997 แบบ One Stop Service มาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนนะครับ ทั้งบริการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์รับทำพรบต่อทะเบียน ตรวจสภาพขอใบรับรองติดตั้งแก๊ส LPG NGV รับทำประกันภัยชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 และที่เป็นไฮไลท์ครับรับฝากต่อทะเบียนด้วย รถมาควรมาเอกสารมาเงินมาที่เหลือ ท่านกลับบ้านกลับออฟฟิศไปทำงานต่อได้ เขาบริหารจัดการเรียบร้อยก็โทรแจ้ง คุณนพรเอกสารเรียบร้อย มารับคืนได้ที่อุบลเซอร์วิสครับ ง่ายจริงๆครับ 0622015510 แต่ถ้าเผื่อมีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับ สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง มองใกล้มองไกลไม่ชัด แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นครับ ไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย ให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ ช่างก็จะไปเลือกเลนส์ที่เหมาะสมกับสายตาของเรา ตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้า เราไปควรหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารี สวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริม บุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่น สวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจ อยู่เยื้องกับโรงรับจำนำของเทศบาลนครอุบลราชธานี แต่ถ้าเผื่อท่านวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมก็อย่าลืมครับพกพาน้ำมันเหลืองของแท้จากตลาดสินค้าโอท็อประดับ 5 ดาวนะครับ สามารถที่จะเลือกซื้อได้ที่ร้านคลังยาตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐชยางกูลฝั่งวารินก็เรืองทวี 5 แยกวาริน ของแท้จากตราดต้องทีมงาน Clean Radio นะครับ ซื้อใช้เองก็เยี่ยมซื้อเป็นของฝากของต้อนก็สุดยอด ขอให้เป็นอังจี้สุทวินตราต้นโพครับ